ถ้าอย่างนั้น ก็ต้องมาช่วยชาติกันใช่ไหมคะ กับแจงสีเบี้ยไนท์ไทยทอล์กตอนทานน็อตหลุดช้างก็ฉุดไม่อยู่ โดยอาจารย์จตุพลชมภูนิชค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณเหลือเกินนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับที่ให้เกียรติมาในงานวันนี้ โอ้ เรามีการสื่อสารกันด้วยภาษาเด็กด้วยนะครับวันนี้เนี่ยมีแขกท่านผู้มีเกียรติหลายคนเหลือเกินที่ให้เกียรติในงานวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่แอ้คุณกันนิกาธรรมเกศรสาว 2,000 ปีนั่งอยู่ตรงไหนครับเนี่ยอยู่นี่นะครับมากับลูกชายนะครับเพิ่งบวชใหม่ๆทีเดียวนะครับอาจารย์อภิชาติดำดีครับ ขอ follow light หนักๆหน่อยนะฮะหนักๆหน่อยนะฮะ ยังอยู่อ๋ออาจารย์อยู่นี่นี่เองนะครับแหมอาจารย์กลมกลืนเหลือเกินนะฮะกลมกลืนกับบรรยากาศมากนะครับคุณโน้ตอุดมครับอยู่ไหนครับเนี่ย อยู่นี่นะครับน่ารักมากผมติดตามคุณโน้ตมาโดยตลอดไม่ได้ตามเขาไปบ้านนะฮะติดตามผลงานตลอดเวลา คุณน้ำฝนอยู่ไหนครับคุณน้ำฝน อ๋อนั่งริมเลยเหรอครับอ๋อวันนี้กับทีมประกวดนางสาวไทยคุณสมชายนิรวรรณอะไรก็มาครบเลยคือนางสาวไทยนี่ผมก็ตามมาตลอดเหมือนกันครับ แต่ปีนี้เนี่ยชุดค่อนข้างสะดวกสบายนิดนึงนะครับจะไม่ค่อยวาบหวามเท่าไหร่เคยดูปีก่อนๆนี่หนักใจเหมือนกันนะ บางทีเดี๋ยวเขาประกวดปีก่อนๆไม่ใช่ปีนี้นะครับค่อนข้างชุดเนี่ยบางทีเนี่ยว้าวเกือบถึงรักแร้ขึ้น โอ้ วันนั้นผมไปดูมาก็วันนั้นไม่ได้ตั้งใจนะกลับบ้านเสร็จปั๊บก็นั่งกินข้าวเปิดทีวีเห็นพอดีกำลังถ่ายทอดสดโอ้โหเดินมาแต่ละคนนี่ โอ้คือบางทีเราเป็นผู้ชายก็ไม่ใช่จะอย่างนั้นอย่างนี้ซะทีเดียวนะบางทีผมก็เห็นแล้วก็โอ้อะไรกันนะกันหนาเดินเข้าไปปรับให้ชัดขึ้นนะครับ ใช้ได้ มันก็ต้องมีกันบ้างของแบบนี้เนี่ยนะครับ ขอบพระคุณท่านเหลือเกินที่ตอนนี้เราบ่ายวันอาทิตย์เย็นวันอาทิตย์เรามานั่งรวมที่ตรงนี้นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าการที่ท่านจะฝ่าจราจรมานั่งนี่ตรงนี้ได้ไม่ใช่ธรรมดาว่าไหมครับตอนแรกเนี่ยว่าจะขายบัตรเนี่ยแยกบัตรนะครับเป็น500เป็น300เป็น100แต่ว่าเล็งเห็นว่าไม่น่าจะเหมาะสมเพราะว่าเวลาหัวเราะเนี่ยเราหัวเราะตามราคาบัตรนึกออกไหมฮะ จะไม่ได้หัวเราะเท่ากัน300นี่หัวเราะแบบมีเหตุมีผลครับถ้า300 500นั่งหน้าเนี่ยจะหัวเราะจ้อง อะไรตกขำหมดอ้ายขำแหลกเลยนะฮะวันนี้กลับไปบ้านเนี่ยบางทีกินน้ำยังต้องจะผุดน้ำหกอ่ะ ลูกมาอะไรละพ่อกลับไปดูทอล์กโชว์มาสิโอ้โหแล้วขำขนาดนี้เลยเปล่าแล้วขำทำไมเสียดายเงิน มันไม่แน่แล้วนะครับ แล้วขำในคนละอย่างนะครับฉะนั้นผมว่าเอาบัตรธรรมดาธรรมดาเท่าเทียมกันสบายใจที่สุดจริงไหมฮะแล้วทำไมต้องเป็นไทยทอล์กทราบไหมครับผมคนไทยครับผมเชื่อที่ท่านมาส่วนใหญ่ก็เป็นคนไทยเราพูดภาษาไทยกันสบายใจที่สุดผมไม่มีปัญหาในการพูดภาษาอังกฤษครับแต่ผู้ฟังจะมีปัญหาในการฟังผมเท่านั้นเองนะครับ จะฟังก็รู้เรื่องหรือไม่เรางงๆอยู่อาจารย์สุรวงศ์เคยเล่าให้ฟังนะครับโอ้โหมีฝรั่งคนหนึ่งเข้าไปที่โรงแรมเสร็จปั๊บก็ไปเดินกินอาหารเสร็จแล้วมีขนมอยู่อย่างหนึ่งฝรั่งไม่เข้าใจครับเพราะที่เมืองฝรั่งไม่มีครับขนมชั้น ฝรั่งเห็นปั๊บมองไปอ๋อ yeah what is this โอ้บอยไม่รู้จะพูดยังไงครับแต่ตอบ I don't know นี่เสียฟอร์มนะฮะแต่จะไปทับศัพท์ยิ่งงงกันใหญ่จริงไหมฮะจะไป yeah this is ขนมชั้นขนมชั้น ฝรั่งก็จะไม่มีพุทธิปัญญาเพิ่มครับพอถามเนี่ย what is this คนไทยตอบทันทีครับคิดปั๊บเดี๋ยวนั้นตอบทันที yeah this is a condominium cake โอ้โห แล้วเหมือนมากนะมันเป็นชั้นชั้นชั้นฝรั่งจำจนวันตายเลยคิดดูกันแล้วกันนะครับ มันต้องมีวิธีกันบ้าง เรื่องภาษาอังกฤษคนไทยไม่เคยกลัวท่านไปเคยไปจีนไปญี่ปุ่นเนี่ยท่านพูดภาษาอังกฤษเขาไม่รู้เรื่องเนี่ยเขาไปเลยจริงไหมฮะแต่คนไทยเนี่ยถึงจะฟังไม่รู้เรื่องพูดไม่รู้เรื่องไม่มีปัญหาใช่ไหมครับนี่ฝรั่งถามWhere please tell me where to go to a Robinson department stores เหรอฮะ ฮะ Robinson department store ฮะ ฮะฮะเดี๋ยวฝรั่งก็ไปหามันเองว่าไหมครับเนี่ย จะมาทนเราอะไรหน้านักหนาเราจะยิ้มจนมันเบื่อไปข้างจริงไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาษาอังกฤษไม่ต้องแหมบางคนนะครับพูดมานี่จบปริญญาโทปริญญาเอกต้องภาษาอังกฤษไทยคำอังกฤษคำมันจะไปรู้เรื่องกันได้ไงจริงไหมฮะวนก็ไปเสร็จครับสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับวันนี้ผมรู้สึก appreciate เหลือเกิน ในการที่เราจะ communicate กันวันนี้ ผมเชื่อว่าเราไม่มีแคนดิเดตครับสลับออมริเอตและซูเปอร์เอทของผมในวันนี้ คนฟังอยากเป็นเอดนะครับฟังมาแล้วเนี่ยนะครับเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องจริงไหมฮะบางคนไปเรียนนอกมา 2-3 ปีพอจบมาเสร็จปั๊บเข้าประเทศขับรถผ่านทางรังสิตเห็นควายตัวหนึ่งอ้าวแหมฝรั่งจ๋าเดี๋ยวอ๋อ daddy อะไรครับนั่น what is this พ่อก็บอกอ้าวควายไงลูก ควายคืออะไรครับ ก็พ่อมึงไงควายอ่ะรู้ไหมเนี่ยนะไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยนะครับ ไม่เอาภาษาไทยอ่ะเนื้อเน้นๆไปเลยนะผมว่านะครับ ถ้าพูดเกี่ยวกับเรื่องประเทศไทยเนี่ยนะครับเราเกิดในบ้านนี้เมืองนี้เนี่ยนะครับมันมีข้อสังเกตอย่างว่าเราจะเกิดเนี่ยนะครับบางทีอาจจะมีรูปแบบแตกต่างกันไปแต่ละชาติถ้าคนไทยจะเกิดนี่ก็มายากเย็นแล้วครับก็ส่วนใหญ่ก็เหมือนหนังไทยสังเกตไหมฮะจะรักกันแต่ละทีจะได้แต่ละทีพระเอกได้นางเอกนี่ไม่ต่างกันแล้วครับแต่ละเรื่องต้องขับรถไปต่างจังหวัด ขับไปสักพักแล้วรถจะตาย รถตายปั๊บฝนตั้งเขานะดำ พอฝนตกหนักทั้งคู่จะวิ่งก็ออกนอกรถวิ่งก็ออกไปนอกรถแล้วเมนจะมีคนสร้างกระท่อมร้างรออยู่หลังแถวนั้นนะครับ สร้างแถวนั้น มันต้องตายหน้ากระท่อมนะเข้าไปหลบในกระท่อมเปียกฝนเปียกปอนด้วยกันทั้งคู่นางเอกก็หนาวพระเอกก็หนาวจริงไหมฮะแต่พระเอกทุกเรื่องต้องอย่างนี้ครับลุกขึ้นไปหานางเอกเดินไปถามไม่ทราบหนาวมากไหมครับ นางเอกก็ต้องหนาวมากครับ พระเอกก็ต้องถอดเสื้อไปคลุมนางเอกไว้แล้วเสื้อมันก็เปียกนะคลุมเปียกหนาวหนักกว่าเดิมมันสั่นอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะครับ นั่งหลบเขินกับคนละมุมกระท่อมมีเทียนปักตรงกลางเตรียมเทียนมาพร้อมเลยรู้ว่ารถตายแน่นอนเนี่ยครับลิบลีลิบลีเอาฟ้าผ่าเปรี้ยงยอดมะพร้าวหักทั้งคู่ผวากอดกัน ฉากต่อไปก็ต้องท้องสังเกตไหมครับ ยอดมะพร้าวหักท้องทุกเรื่องไปดูได้เลยครับหนังไทยเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เหมือนหนังอินเดียหนังอินเดียจะจีบกันต้องทำไงครับต้องวิ่งนางเอกอะนางเอกจะวิ่งฮ่าบัดจับบัดจับบัดจับข้ามเขาเป็นลูกลูกลูกเนี่ยนะพุงนี่ก็เพื่อมตลอดนะพระเอกอยากจีบเนี่ยก็ต้องวิ่งตามบัดจับบัดจับไปหลบตามต้นไม้ร้องเพลงที่เห็นว่าฮับบัดจับบัดจับ มันจะวิ่งทำไมเดี๋ยวก็ต้องถูกปล้ำอยู่ดีเนี่ยนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนี่ยครับ เหนื่อยเปล่าๆเนี่ยมากำเนิดกุมารคนละอย่างแต่พอเกิดมาเนี่ยผมมีข้อสังเกตอย่างนะครับการมีลูกเนี่ยนะ ถ้าเป็นคนจนๆเนี่ยมันจะมีเยอะกว่าคนรวยแปลกไหมฮะ คนจนเนี่ยมันไหลมาเทมาเนี่ยไหล มีคนแรกก็ชื่อตั้งใจคนที่สองก็ชื่อเจตนาคนที่สามก็ชื่อมันมาได้ยังไง คนที่สี่มันมาอีกแล้วอะไรไม่รู้ตามมากันใหญ่เลยเนี่ยนะ แต่คนรวยๆมันลูกเต้าหายากเขาก็พร้อมจะเลี้ยงนะแต่มันไม่ค่อยมาเป็นไงนักหนาผมยกตัวอย่างนะครับผมเคยสัมภาษณ์ออกรายการหัวเรียวหัวต่อ คุณปิยมาศโมยกุลแฟนชื่อคุณกำธรใช่ไหมครับโอ้สองคนนี้รักใคร่กันยากเย็นมากนะฮะเพราะปิยมาศมาก่อนสวยเป็นนางเอกหนังไทยเกิดทันไหมฮะน่ะประมาณนั้นเลยนะ นานแล้วหน้าตาดีใช่ คุณกำธรชอบคุณปิยมาศมากโอ้ยสเปคเลยผู้หญิงอย่างนี้ตรงสเปคคนนี้ใช่เลยผมขาวๆอ่ะผิวขาวๆผมยาวๆตาโตๆอุ้ยสเปคปรากฏว่าปิยมาศไม่ชอบครับมันยังไงไม่รู้ไม่ไงไม่รู้ผู้ชายเลยตัวแหลมๆหน้าแหลมๆนะผมยาวๆเป็นฮิปปี้นะเมื่อก่อนนี่เป็นกับพี่ๆนะฮะแล้วก็ใส่เสื้อคอใหญ่ๆนะเสื้อรัดๆมีดอกมีดวงดอกจัดๆใส่กางเกงขากระคังเท้าส้นตึกเมื่อก่อนก็เป็นอย่างนี้นะแต่รวยนะครับ ปิยมาศไม่ชอบโอ้แต่กำธรนี่ฝีมือการจีบผู้หญิงนี่ชั้นหนึ่งเนี่ยยอมรับก็เลยนะฮะต้องคิดดูนะหนึ่งในกลยุทธ์เขาคืออะไรรู้ไหมครับไปนั่งรอที่บ้านครับซื้อข้าวซื้อของฝากคุณพ่อคุณแม่เข้าทางผู้ใหญ่เข้าทางกำนันก่อนนะเป็นลบลบลบเรียบร้อย ก็ปิยมาศกลับเข้าบ้านเห็นกำธรนั่งหน้าแหลมตรงห้องรับแขกทักทายคำสองคำมานานแล้วเหรอคะเชิญตามสบายนะคะขอตัวก่อนแล้วกัน เข้าห้องนอนไม่ออกมาเลยจนกว่ากำธรจะกลับครับ พวกเราจีบสาวเนี่ยเราก็รู้อย่างนี้ก็ไม่สนใจแล้วครับอย่างนี้เรานั่งได้กี่วันครับอย่างนี้นั่งได้กี่วันครับ ขอโทษนะพี่นั่งได้กี่วันครับ2 วันเท่านั้นเลยไม่ลงทุนอะไรเลยเหรอฮะ กะไม่ได้ไม่เอาแล้วใช่ไหมฮะลุยแหลกเลยใช่ไหม นี่นั่งได้2 วันนะคุณพี่ชื่ออะไรครับรบกวนนิดนึง พี่กิติยาบอกนั่งได้2 วันกำธรนั่งได้หลายพวกเรารู้ไหมฮะคุณกำธรนั่งอยู่3 เดือนเต็มๆครับ3 เดือนนี่มัน90 วันจะครบ100 วันจะเผาเลยนะนั่ง ไม่กลัวนั่งอึดอยู่นั่นเอาซิว่าไม่ชอบไม่รู้เป็นกันลุยแหลกอยู่แล้ว แล้วปรากฏว่า3 เดือนผ่านไปไม่มีอะไรเลยครับกำธรก็ชักแป้วเหมือนกันเอาไงกันแน่วะเนี่ยรู้สึกใจแข็งเหลือเกินเว้ยผู้หญิงคนนี้ลองเช็คสภาพดูวันนึงนะครับเข้าไปหาคุณพ่อคุณแม่นะครับบอกคุณพ่อคุณแม่ครับวันนี้ผมไม่อยู่นะยังไงถ้าปุ๊กกลับมาเนี่ยรบกวนคุณพ่อแม่ช่วยดูหน่อยละกันกลับมาไม่เห็นผมเนี่ยเขามีปฏิกิริยาอะไรหรือเปล่า เพราะเราว่ามีไหมฮะ3 เดือนเปิดบ้านเจอนั่งหน้าแหลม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 ทำไงคนเกิดการวางใจครับปิยมาศวันนั้นเข้าบ้านก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าต้องแหลมอีกยังไงก็ต้องแหลมเปิดประตูวาบเข้าไป ไม่มีครับโล่งเลยนะแกบอกใจหายหล่นไปที่ตุ่มมุบลงไปเลยตายละทำไมอ่ะ ไปไหนทำไมไม่บอก โอ้เป็นไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็เราไม่ชอบเขาก็ต้องมาบอกเราทำไมจริงไหมเข้าไปหลบในห้องนะครับข้าวปลาก็ไม่กินคืนนั้นก็นอนไม่ค่อยหลับนะมีเสียงรถเข้ามาในแถวบ้านนะต้องวิ่งไปแง้มผ้าม่านดูว่ากำธรมาหรือยัง ขณะนี้กำธรไม่ได้นั่งห้องรับแขกนะครับเข้าไปนั่งในหัวใจปิยมาศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห3 เดือนนี้ได้ผลนะ โอ้ คู่นี้เขาจีบกันชั้นหนึ่งเลยนะผมยอมรับจริงนะพอกำธรได้ข่าวโอ้ปิยมาศผิดปกติเยอะวันรุ่งขึ้นมานั่งใหม่ปิยมาศเริ่มให้โอกาสครับมานั่งคุยด้วยในที่สุด2 คนตัดสินใจแต่งงานกันเงียบๆตอนนั้นยังเป็นนางเอกหนังครับแต่งานดังไม่ได้เลยติ้งตกนะหลบกันเงียบๆแล้วก็อยู่กินกันมาด้วยความผาสุกเพียงแต่ยังไม่มีลูกเท่านั้นแหละครับแต่เขาก็พยายามเต็มที่นะแต่ผมไม่เห็นเขาพยายามกันยังไงนะแต่ว่า พยายาม คือมีรูปปั้นจีนเจิญมาที่ล่ำลือว่ารูปท้องแล้วจะมีรูปเห็นไหมฮะเขาไปรูปเป็นคนแรกๆเลยรูปกระโดดตะลุดเลยก็ยังไม่ได้ผลตอนนี้เห็นว่าจะทำโคลนนิ่งโคลนขยับอะไรอุตลุดเนี่ยนะครับเห็นไหมเนี่ยประสบความสำเร็จได้กันทั้งคู่คือเรื่องความรักเนี่ยความตั้งอกตั้งใจเนี่ยทำได้ทุกคนแหละครับเชื่อผมดิเนี่ยใครจะจีบสาวใช้วิธีนี้ก็ได้นะฮะไปหลบตามเสาไฟฟ้านะครับ หรือซอกตึกนะหลบให้มิดมิดนะ เส้นทางที่สาวคนที่เราจะจีบเดินเข้าบ้านเนี่ยหลบให้หมดพอเขาเดินมาได้จังหวะถ้า3 4 9จะถึงเราเนี่ยกระโดดขวางสิครับ ถึงปั๊บกระโดดอ้าอย่างเงี้ย ผมว่าได้ผลนะเอาวันแรกๆก็อาจจะตกใจจริงมาทุเรศแอะบ้าบอเลยทุเรศ บ้า มันนึกว่าเราโรคจิตจริงไหมวันแรกๆเขาตกใจลองโดดสักเดือนเลยครับสักเดือน ที่เดิมนะเวลาเดิมเดือนหนึ่งนะผมว่าได้ผลนะเพราะอะไรครับคนมันชิน เดินมาถึงเสาต้นนี้มันต้องโดดมันต้องโดดมันจะไปไหนมันต้องโดด แล้ววันไหนถ้าลองไม่โดดที่เขาหาตายเลยมันไปไหนอ่ะ ไปไหนกันมันเนี่ย มันขาดอะไรไปอย่างหนึ่งเหมือนกันนะชีวิตนี้จริงไหมครับแต่ใครใช้วิธีนี้หน้าตาต้องพอดูได้บ้างนะฮะ ไม่ใช่แบบเอ็ดดี้ผีน่ารักแอะเนี่ย ตายคาเสาเลยนะผมบอกให้แล้วก่อนนะครับเห็นไหมมันต้องมีเทคนิคนะครับ พอเรามีลูกขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับขยันขันแข็งโอ้ลูกนี่เป็นเรื่องที่ความภูมิใจของคนนะฮะถ้าท่านตั้งใจมีนะคือตั้งใจท้องหน่อยเนี่ยนะครับแล้วพอมือออกมาเนี่ยบางคนเห่อนะเอ้าแหมไปฝากเรียนเชียไปถึงมาคุณครูขาขอฝากลูกเรียนหน่อยค่ะอ๋อเหรอคะลูกมาไหมคะเนี่ยเอามาค่ะ อยู่ไหนเลยเนี่ยในท้อง โอ้ยในท้องเหรอคะท้องนานยังคะเมื่อคืนเลยแหละโอ้ อะไรจะสดๆร้อนๆขนาดนั้นเนี่ยนะครับ นี่คือคนมีลูกนะครับลูกเราก็ได้เติบโตมาเป็นคนที่มีคุณภาพของประเทศชาตินี้จริงไหมครับเมื่อลูกเราเติบโตขึ้นมาสิ่งที่เราต้องทำก็คือบางทีการเลี้ยงลูกเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากท่านสังเกตไหมครับทุกคนที่มีลูกเนี่ยเราอยากจะเลี้ยงลูกกันดีๆนมที่ดีที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นนมอะไรครับ นมแม่นมไหนใครว่าแน่นมแม่แน่กว่าใครนะครับอันนี้พ่อยืนยันมาโดยตลอดนะครับ รับประกันคุณภาพมาโดยตลอดจริงไหมฮะเพราะบรรจุในภาชนะที่สวยงามกำลังดีนะครับเด็ดสุดแล้วแต่พอลูกโตขึ้นโตขึ้นพ่อเริ่มแย่งนะครับลูกอาจจะไม่ค่อยมีนมกินเท่าไหร่ ฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องใช้ประเภทนะนมงนมงัวอะไรก็กินเข้าไปผมนี่กินนมงัวมาแต่เล็กเพราะผมเนี่ยโตมาโอ้โหเกิด7 เดือนนั่นคิดดูนะปกติคนต้องกี่เดือนครับ ต้อง9นะผมนี่7รีบออกแล้วแหวกออกมาเชียว เลี้ยงข้างนอกตายนะครับต้องไปจับเลี้ยงในเตาอบอ่ะเขาไปอยู่ในเตาอบเลยเลี้ยงฮะตู้อบอ๋อตู้อบ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่แอร์ตู้อบนะฮะเตาอบก็กินได้เลยนะครับไปเตาอบเนี่ยนะ เลี้ยงกว่าจะรอดมานี่แทบตายแต่อาศัยตอนหลังๆออกกำลังมั่งดื่มนมดื่มนม work นะฮะเนี่ยดื่มแล้วเนี่ยเรามีนมแล้วก็ดื่มไปทุกคนก็ดื่มไปนะครับ เห็นไหมก็ค่อยชั่วถ้ามาหมดก็เติมนะเติมนะ เห็นไหมนะกินเข้าไปเรื่อยๆไม่มีปัญหา นะครับก็ดื่มไปไม่มีปัญหาแล้วครับคนเรา อาจจะกินบ้างเหรอน้อง พวกเราช่วยทำเสียงหน่อยนะครับทำเสียงดูดนมนะครับ นั่นมันกินส้มตำแล้วคนละอย่างแล้วนะครับ อะไรขนาดนั้นเนี่ยนะครับนะ เราก็ดื่มเข้าไปนะครับ นมเนี่ยเป็นแคลเซียมนะครับจะทำให้กระดูกเราเนี่ยแข็งแรงนะครับสามารถอยู่ได้เพราะคนเราเนี่ยเวลาที่เราจะเป็นเด็กเนี่ยนะครับมันต้องสร้างกระดูกทำให้เป็นคนที่แข็งแรงตัวเติบใหญ่เวลาถ้าไปเล่นกีฬาจะได้ชนะต่างประเทศมันไม่ใช่ตัวนิดเล่นบาสทีวิ่งลอดคา